ความเป็นมาของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต ค.ศ. 2003 ได้มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อเจรจาจัดทำอนุสัญญาในคราวประชุมสมัชชาแห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2546 ณ ประเทศเม็กซิโก โดยประเทศไทยได้ลงนามในอนุสัญญาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2546 โดยอนุสัญญามีผลบังคับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2548 ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าเป็นภาคีเมื่อวันที่ 1 มีนา พ.ศ. 2554 โดยปัจจุบันมีประเทศที่เข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญาฉบับนี้แล้ว 187 ประเทศ โดยกำหนดให้วันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ต่อมาจะเป็นการพูดในส่วนของหลักการและสาระสำคัญของอนุสัญญา 1. ให้ความหมายและปรับถ้อยคำที่ใช้ในความหมายที่ต่างกันในประเทศต่างๆ ให้เป็นมาตรฐาน 2. กำหนดให้รัฐภาคีพัฒนามาตรการการป้องกันการทุจริตทั้งภาครัฐและภาคเอกชน 3. กำหนดให้รัฐภาคีกำหนดให้การกระทำผิดที่ระบุไว้ในอนุสัญญาเป็นความผิดทางอาญา รวมถึงพิจารณาการกระทำผิดอื่นๆด้วย 4. ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ เช่นการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ความช่วยเหลือทางกฎหมาย และการสืบสวนสอบสวน 5. บัญญัติเกี่ยวกับการคืนทรัพย์สิน 6. บัญญัติมาตรการในการฝึกอบรมวินิจฉัยและการแลกเปลี่ยนข้อมูล 7. บัญญัติเกี่ยวกับการลงนาม การให้สัตยาบัน การภาคยานุวัตรและการปฏิบัติตามอนุสัญญา ซึ่งในอนุสัญญาแบ่งออกเป็น 8 หมวด หมวดที่ 1 บทบัญญัติทั่วไป หมวดที่ 2 มาตรการป้องกันการทุจริต หมวดที่ 3 ความผิดทางอาญาและบังคับใช้กฎหมาย หมวดที่ 4 ความร่วมมือระหว่างประเทศ หมวดที่ 5 การติดตามทรัพย์สินคืน หมวดที่ 6 ความช่วยเหลือทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร หมวดที่ 7 กลไกในการปฏิบัติตามอนุสัญญา หมวดที่ 8 บทบัญญัติสุดท้าย ซึ่งในหมวดที่ 8 นี้จะได้มีการกล่าวเจาะลึกไปในข้างหน้าภายในต่อไป
การมีผลบังคับใช้ ข้อ 15 การบังคับใช้อนุสัญญานั้น 1. รัฐภาคีแต่ละรัฐจะต้องดำเนินการมาตรการตามความจำเป็นด้านกฎหมายและด้านการบริหารของกฎหมายภายในประเทศเพื่อความมั่นใจว่าการดำเนินการตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญา 2. รัฐภาคีอาจใช้มาตรการเข้มงวดหรือความรุนแรงกว่าที่กฎหมายกำหนดในอนุสัญญานี้ได้ ข้อ 17 การลงนามและการให้สัตยาบันนั้น ข้อ 1 อนุสัญญานี้เปิดให้ทุกรัฐลงนามตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2546 ในเมืองเมริดาประเทศเม็กซิโก 2. อนุสัญญานี้เปิดให้ลงนามโดยองค์การบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค โดยมีเงื่อนไขว่าอย่างน้อย1รัฐได้ลงนามภายในอนุสัญญานี้ตามวรรคหนึ่งของบทความนี้ 3. อนุสัญญานี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากเลขาธิการสหประชาชาติ องค์การบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค 4. ภาคยานุวัตรองค์การบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคจะต้องประกาศขอบเขตความสามารถของตนภายใต้อนุสัญญานี้ ข้อ 18 การมีผลบังคับใช้นั้น 1 อนุสัญญานี้จะมีผลบังคับใช้ 90 วันหลังจากที่มีการให้สัตยาบันและการยอมรับ และอนุสัญญานี้มีผลบังคับใช้ภายในวันที่ 14 ธันวาคม 2548 2 อนุสัญญานี้มีผลบังคับใช้ 30 วันหลังจากที่ได้มอบโดยรัฐหรือองค์กรดังกล่าว หรือตราสารที่เกี่ยวข้องมีผลบังคับใช้ตามวรรคหนึ่งของบทความนี้
2. สำหรับแต่ละรัฐหรือองค์กรการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่ได้ให้สัตยาบันยอมรับอนุมัติหลังจากการมอบ สารฉบับที่ 30 ของการดำเนินการดังกล่าวแล้ว อนุสัญญานี้จะมีผลใช้บังคับในวันที่ 30 หลังจากวันที่มอบโดยรัฐหรือองค์กร อนุสัญญานี้มีผลใช้บังคับตามวรรคหนึ่งของบทความนี้
วัตถุประสงค์ของอนุสัญญานี้คือการส่งเสริมและเสริมสร้างมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศ และเพื่อส่งเสริมความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ เงื่อนไขของวัตถุประสงค์ของอนุสัญญานี้คือมีดังนี้ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้าราชการต่างประเทศ เจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศสาธารณะ และทรัพย์สิน เจ้าหน้าที่ของรัฐหมายความว่าบุคคลที่ดำรงตำแหน่งฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อบริการสาธารณะตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายภายในของรัฐภาคี ข้าราชการต่างประเทศหมายความว่าบุคคลที่มีสำนักงานนิติบัญญัติ ไม่ว่าจะได้รับแต่งตั้งหรือได้รับเลือกก็ตาม เจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศสาธารณะหมายความว่าข้าราชการพลเรือนสามัญหรือบุคคลใดที่ได้รับมอบอำนาจจากองค์กรดังกล่าวให้กระทำการแทนองค์กรนั้น ทรัพย์สินหมายถึงทรัพย์สินทุกประเภทไม่ว่าจะประเภทวัตถุที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้และเอกสารทางกฎหมายหรือเครื่องมือที่ใช้พิสูจน์กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินดังกล่าว
กระบวนการทางอาญา หมายถึงทรัพย์สินใดๆที่ได้มาจากหรือได้รับไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมผ่านการกระทำความผิด การแช่แข็งหรือการยึด หมายถึงการห้าม การโอน การแปลง การจำหน่าย หรือการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินเป็นการชั่วคราว การริบ ซึ่งรวมถึงริบ หากมีจะหมายถึงการริบทรัพย์สินอย่างถาวรโดยคำสั่งของศาลหรือหน่วยงานที่มีอำนาจอื่นๆ ความผิดภาคแสดง หมายถึงความผิดตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 23 ของอนุสัญญานี้ การจัดส่งแบบควบคุม หมายถึงเทคนิคในการอนุญาตให้สินค้าที่ผิดกฎหมายหรือต้องสงสัยส่งผ่านเข้าไปในอาณาเขตของรัฐหนึ่งหรือหลายรัฐ
3. การสงวนไม่ปรากฏในอนุสัญญาดังกล่าว แต่มีการระงับข้อพิพาทและการบอกเลิกดังนี้ ข้อที่ 66 การระงับข้อพิพาท 1 รัฐภาคีระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับการตีความหรือการบังคับใช้อนุสัญญานี้ผ่านการเจรจา 2. ข้อพิพาทใดๆระหว่างรัฐภาคีตั้งแต่2รัฐขึ้นไป การตีความหรือการบังคับใช้อนุสัญญานี้ไม่สามารถระงับได้ 3. ในวันและเวลาที่ลงนามให้สัตยาบันยอมรับหรืออนุมัติในวันและเวลาที่ลงนามสัตยาบันรองรับหรือยอมรับ 4. รัฐภาคีใดๆที่ได้จองตามวรรค 3 ของข้อนี้อาจถอนข้อสงวนนั้นได้ทุกเมื่อโดยแจ้งให้เลขาธิการสหประชาชาติทราบ ข้อที่ 70 การบอกเลิก 1. อาจเพิกถอนอนุสัญญานี้ได้โดยการแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังเลขาธิการสหประชาชาติ 2. องค์กรบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคจะยุติเป็นภาคีอนุสัญญานี้เมื่อรัฐสมาชิกทั้งหมดได้ประณามอนุสัญญานี้
ข้อ 4 อนุสัญญานี้อยู่ภายใต้บังคับของ VCLT หรือไม่ อนุสัญญาฉบับนี้ซึ่งได้เกิดขึ้นภายหลังอนุสัญญากรุงเวียนนาจึงมีผลใช้บังคับอยู่ภายใต้อนุสัญญาดังกล่าว โดยได้กำหนดความมุ่งประสงค์ของอนุสัญญาบทนิยามขอบเขตการใช้บังคับของอนุสัญญาไว้ ซึ่งอยู่ภายใต้หลักการเคารพอธิปไตยแห่งรัฐ และการไม่แทรกแซงกิจการภายในอันเป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งที่รัฐสมาชิกขององค์การสหประชาชาติต่างก็ต้องยึดถือเป็นพันธกรณี
พันธกรณีในการกำหนดมาตรการบังคับใช้กฎหมายของรัฐภาคี ซึ่งกำหนดไว้ในหมวด 3 ตั้งแต่มาตรา 29 ถึงมาตรา 42 อันเป็นมาตรการและกลไกที่สนับสนุนหลักการอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดฐานทุจริต มี 8 ข้อหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. การดำเนินการเกี่ยวกับเขตอำนาจศาล รัฐภาคีต้องกำหนดเขตอำนาจศาลของตน เมื่อความผิดนั้นได้กระทำในดินแดน หรือบนเรือซึ่งชักธงของรัฐ หรืออากาศยานซึ่งจดทะเบียนภายใต้กฎหมายของรัฐนั้น ณ เวลาที่มีการกระทำความผิด กรณีมาตรา 44 ซึ่งว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดน โดยรัฐนั้นอาจใช้มาตรการกำหนดอำนาจศาลของตนได้ 2. การดำเนินการเกี่ยวกับการฟ้องคดีอาญา การตัดสิน และวิธีการบังคับ รัฐภาคีจะต้องใช้ดุลพินิจภายใต้กฎหมายภายในของตนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะต้องคำนึงถึงสิทธิในการต่อสู้คดีของจำเลยด้วย 3. การอายัด การยึด และการริบทรัพย์สิน รัฐภาคีต้องดำเนินมาตรการภายในขอบเขตที่กว้างที่สุดภายในระบบกฎหมายภายในของตน เพื่อให้สามารถอายัดหรือยึดสิ่งใดเพื่อการริบทรัพย์สิน และต้องกำหนดผู้มีอำนาจในการกระทำดังกล่าวไว้ด้วย ข้อยกเว้นประการสำคัญคือจะต้องไม่กระทบต่อสิทธิของบุคคลที่ 3 ซึ่งสุจริต
4. การคุ้มครองพยานผู้เชี่ยวชาญผู้เสียหายและผู้รายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิด จัดให้มีการคุ้มครองพยานผู้เชี่ยวชาญ และเท่าที่เหมาะสมบุคคลอื่นที่เป็นผู้ใกล้ชิดของบุคคลนั้น ให้พ้นจากการแก้แค้นหรือข่มขู่ โดยไม่กระทบต่อสิทธิของจำเลยที่จะได้รับการพิจารณาคดี 5. หน่วยงานที่มีความชำนาญพิเศษในการต่อต้านการทุจริตโดยบังคับใช้กฎหมาย โดยบุคคลหรือหน่วยงานได้รับความอิสระเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างอิสระภายใต้ระบบกฎหมาย 6. ความร่วมมือและการประสานงานเพื่อความสืบสวนและฟ้องคดี กำหนดพันธกรณีในการให้รัฐภาคีสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือไว้ 3 ประการ 1. การให้ความร่วมมือต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย 2. ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐ 3. ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน
7 ผลของการกระทำการทุจริต และค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหาย ผลของการกระทำการทุจริต ตามหลักพื้นฐานของกฎหมายภายในให้คำนึงถึงสิทธิของบุคคลที่เข้ามาโดยสุจริตอย่างเป็นธรรม ค่าสินไหมทดแทน การกำหนดการตามหลักการของกฎหมายของตน เมื่อได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากการทุจริต มีสิทธิดำเนินคดี เพื่อให้ได้รับค่าสินไหมทดแทนได้ 8 การกำหนดอายุความ รัฐภาคีในแต่ละรัฐต้องกำหนดอายุความภายใต้กฎหมายของตนเอง ในเมื่อเริ่มกระบวนการพิจารณาสำหรับความผิดที่กำหนดตามอนุสัญญา
ประเทศไทยเป็นรัฐภาคีแห่งสนธิสัญญาฉบับนี้ โดยประเทศไทยได้ร่วมลงนามในอนุสัญญาฉบับนี้ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2548 และได้ให้สัตยาบันและเข้าเป็นภาคีอนุสัญญา โดยมีผลเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2554 แม้ว่าขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายอนุวัติการในส่วนของพันธกรณีข้อ 9 โดยตรง แต่มีกฎหมายภายในรองรับการปฏิบัติตามพันธกรณีดังกล่าวอยู่แล้วบางส่วน ประกอบกับประเทศไทยตระหนักถึงปัญหาทุจริตว่ามีความสำคัญต่อประเทศชาติและประชาคมโลกมากเพียงใด
ดังนั้น ประเทศไทยซึ่งเป็นภาคีอนุสัญญาฉบับนี้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเนื้อหาของพันธกรณี และศึกษาการอนุวัติการของประเทศไทย โดยเปรียบเทียบจากอนุวัติการที่ได้รับการยอมรับจากที่ประชุมใหญ่ของรัฐภาคี ตลอดจนการศึกษาจากไกด์บุ๊กที่รวบรวมแนวทางปฏิบัติที่ดีและไดเรกทีฟของสหภาพยุโรปอันเป็นกฎเกณฑ์ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการศึกษาอนุวัติการของประเทศไทย อันนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายของไทยในปัจจุบันให้สอดคล้องกับพันธกรณีตามอนุสัญญาฉบับนี้ในอนาคต
สำหรับวิธีในการค้นหาสนธิสัญญานะคะ เพื่อจะรู้ว่าประเทศไทยนะคะ เป็นรัฐภาคีแห่งสนธิสัญญาฉบับนี้หรือไม่ก็คือค้นจากเว็บไซต์ดังกล่าวได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรากดเลือก Status of Treaties 1959 ถึง 2009 นะคะ ซึ่งอยู่ในระยะเวลาการทำอนุสัญญาที่เราจะต้องค้นหาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็คือ search ชื่ออนุสัญญาของเราคืออนุสัญญาสหประชาชาติการต่อต้านการทุจริต คศ 2003 ที่มุมขวาได้เลยค่ะ โดยต่อไปนะคะจะแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับอนุสัญญาดังกล่าวค่ะ และต่อไปนะคะเมื่อกดเข้ามาก็จะเห็นเนื้อหาที่เราต้องการค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดของอนุสัญญาฉบับนี้อาทิเช่น การมีผลบังคับใช้ตามมาตรา 68 วรรค 1 ค่ะ ผู้ลงนาม สถานะ การให้สัตยาบัน เป็นต้น
ในฐานะรัฐภาคี ไทยมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามพันธกรณีของอนุสัญญาให้ครบถ้วน โดยมีการแก้ไขร่างกฎหมายที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับอนุสัญญาฉบับนี้ ได้แก่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ร.บ.แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ร่าง พ.ร.บ.แก้ไขเพิ่มเติม พ.ร.บ.ความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องอาญา และร่าง พ.ร.บ.ว่าด้วยทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด